มีปุ๋ยรากระเบิดแล้วก็ปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดค่ะผสมกัน
โอ้ โอ้สิบห้าเจ็ดเจ็ดตามจริงแล้วเขาว่ามูซานคิงนะสี่ปีก็คือเอาลูกได้ละ
ค่ะ
แต่อันนี้จะบังคับเขาใช่ไหม
จะบังคับเขา
ผิดหูผิดตานะครับผมมาถ่ายคลิปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ขนาดนี้ สวัสดีครับวันนี้ผมพามาเที่ยวชม หรือว่ามาอัปเดตสวนทุเรียนมูซานคิง คือที่สวนธนพรนะครับซึ่งซึ่งอยู่ติดกับ
สวัสดีค่ะ
อาสวัสดีครับซึ่งอยู่ติดกับสวนลุงยาวนะครับของลุงยาวพระเอกก็คือหมอนทองแต่สวนธนพรเป็นนางเอกเลยนะครับมูซานคิงล้วนๆ ปีนี้ปีที่
สามปีค่ะ สี่เดือน เข้าปีที่สี่เดือน
สามปีสี่เดือน แล้วว่าจะทำดอกแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เริ่มเริ่มปีออกมาสักนิดหรือยัง
ก็เริ่มนิดหน่อยค่ะ
นิดหน่อยเหรอ
ค่ะ
อันนี้ก็เริ่มทำโคน แต่งโคนละ
ค่ะ ค่ะ
อีกหน่อยก็คือ
กวาดโคน
ขั้นตอนต่อไปคือจะ
กักน้ำค่ะ
กักน้ำ
ค่ะ
เพื่อที่จะ
เอาดอกเขา
เอาดอก ผิดหูผิดตานะครับผมมาถ่ายคลิปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็ยังไม่ขนาดนี้ตามจริงแล้วเขาว่ามูซานคิงนะสี่ปีก็คือเอาลูกได้ละ
ค่ะ
แต่อันนี้จะบังคับเขาใช่ไหม
จะบังคับเขา
โอ้ยเขาคืออันเนี้ยเขาเรียกว่ามูซานคิงต้นคู่นะครับ ก็ทำเป็นโคนขึ้นมา ห่างกันระหว่างต้นก็ประมาณสักเมตรหนึ่งหรือเมตรเศษ แล้วก็แต่งกิ่งให้ตรงตรงช่วงกลางๆเนี่ยนะครับ ของผมก็ทำอย่างนี้เช่นกันแต่เพิ่งจะได้สามปี
ค่ะ
แต่ส่วนธนพรนี่ก็คือวันปีนี้จะทำลูกแล้วเดี๋ยวคอยดู ตอนที่ออกดอก นะครับจะมาอัปเดตให้ดู แล้วปุ๋ยเรายังให้อยู่ไหม
ไม่ได้ให้แล้วค่ะแต่
งดเลย
งดเลยค่ะ มีแต่ปุ๋ยไอ้พ่นทางใบกับใต้ท้องกิ่งอะค่ะ
ไอ้พ่นทางใบนี่คือให้สะสมอาหารหรือว่าไง
ค่ะ สะสมอาหารค่ะ ฉีดไปแล้ว รู้สึกว่าจะหกรอบแล้วค่ะ
หกรอบ อันนี้มีการตัดยอดบ้างไหม
ก็ตัดนานแล้วค่ะ
ตัดนานแล้ว
ค่ะ
อันนี้จะจะตัดอีกไหมครับเนี่ย หรือ
ก็ต้องรอดูอีกค่ะ ว่ามันจะสูงมากกว่านี้ไหม ถ้าสูงเพิ่มขึ้นอีกก็คงอีกนานค่ะ หลายปีกว่าจะได้ตัด
แล้วตรงนี้เป็นเพราะอะไรมัน
อ๋อ เราตัดกิ่งข้างบนมาแล้วเขาหักค่ะ
อ๋อมันหักเองเลยตัดแต่งอ๋อ
มันกรอบค่ะ เลยเลยแต่ง
แล้วตรงนี้อีก
จ้ะ อันนี้ตัดออกค่ะ กิ่งมันซ้อนกันขึ้นไปข้างบนแบบนี้
อืม สวนธนพร มูซานคิงต้นคู่ทั้งหมดมีกี่ต้นนะถึง
ทั้งหมดก็ประมาณ ห้าสิบหก ต้นประมาณนี้
ห้าสิบหกต้นคือต้นคู่ทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ต้นคู่แต่ว่าเขาตายไป
ก็มี
ทั้งหมดจริงๆเลยซื้อมา หกสิบ ต้น แต่เขาตายไปค่ะ
อ๋อ
แล้วไม่ไม่ตายแล้วก็ตัดออกเพราะมันเล็กกว่ากันนะคะ เลยตัดออก
เขาว่ามาหลายคนแล้วบอกว่าไอ้ปลูกมูซานคิงเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาใช่ไหมปลูกง่าย
ค่ะ ปลูกง่ายค่ะ โตเร็ว ดูแลก็ง่ายค่ะ
โตเร็ว เทียบกับหมอน
ก็พอๆกันค่ะ คิดว่านะ เพราะว่าเจ้าของก็หมอนก็มีค่ะ อยู่ข้างล่าง ก็ต้นโตอยู่ค่ะ
ที่มาปลูกใหม่
ปลูกพร้อมกันค่ะ
พร้อมกัน
ค่ะ
สามปีกว่าเนี่ยนะ
จ้ะ มีอยู่ค่ะข้างล่าง
อยู่ตรงไหน
ข้างล่างนู้นค่ะ
อ้าวเราไปดูไปดู
จ้ะ
ข้อแตกต่าง
มาดูเลยค่ะ ข้อแตกต่างนะคะ
แต่เรามามาพูดย้ำกันทีว่าตามที่เขาว่าไอ้มูซานคิงเนี่ยมันปลูกง่าย ทนน้ำทนแล้ง ทนเชื้อราอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นความจริงไหมครับ
ก็คิดว่าจะจริงค่ะ
ที่ผ่านมายังไม่เจอใช่ไหม
ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเจอค่ะ
แล้วคู่นี้มันเป็นยังไงต้นไม่เท่ากัน
ต้นมันไม่เท่ากัน คิดว่าจะตัดออกอยู่นะคะเนี่ย
อ๋อ
อันนี้ที่ตัดออกค่ะ ดูสิคะ ต้นเดียวค่ะ รู้สึกว่าจะดีมาก
อันนี้เมื่อก่อนก็ปลูกคู่ใช่ไหม
คู่ค่ะ คู่
แล้วก็มีมันมีปัญหาหนึ่งต้นก็เลยต้องตัดทิ้ง
ใช่ค่ะ มีปัญหาก็ตัดทิ้งไป แล้วก็ปล่อยไว้ต้นเดียวก็รู้สึกว่าจะโตดีค่ะ
เทียบกันแล้วเนาะเทียบกันแล้วก็
ค่ะ
ไอ้คู่กับเดี่ยว
ก็
พอๆกันเนาะ
พอๆกันค่ะ
เออแต่นี่มันกิ่งเราเราไม่ได้แต่ง
ใช่ ค่ะ ติ่งกิ่งเลย
เราปล่อยมันออกทั้งรัศมีรอบด้าน
ใช่ ต้นนี้รู้สึกว่าจะโตกว่าเพื่อนๆเขาค่ะ เพราะว่า
ดูที่ดอกปียัง
อันนี้ยังค่ะ ยังไม่เดินสำรวจดูเลยตรงนี้
พอเขาดูอีกสักอาทิตย์นึงถ้า
คอยดูสักอาทิตย์นึงค่ะ
ถ้าเจ้าของเขากักน้ำกักปุ๋ยอาหารอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้อง มาดูว่าจะปีดอกออกมาไหมแต่จริงๆมันทั้งหมดทั้งมวลมันก็ไม่เป็นทุกทุกต้นเนาะ
ค่ะ
มันจะมีบางต้นนะอย่างที่สองต้นที่อยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็ปีออกมาละ
ค่ะ
เห็น อีกหน่อยก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าหมอนทอง
มาทางนี้ค่ะ หมอนทอง
ผู้รักในการทำเกษตรทำสวนนะครับ มันก็มีความสุขกับการได้คลุกคลีอยู่กับต้นไม้
มีคู่หนึ่งแล้วก็นี่คู่หนึ่งแล้วก็นี่ค่ะ
อันนี้หมอนเหรอ
ค่ะหมอนค่ะ
อันนี้ใช่ไหมปลูกพร้อมกันก็ไอ้มู
ใช่ค่ะ พร้อมกันค่ะ
โอ้มันโตขนาดนี้เลยเหรอสามปีกว่า
ก็นี่ค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ
โอ้โหแสดงว่า ได้รับอาหารดีอากาศดีดินดี มันถึงได้โตขนาดนี้นะครับ
ค่ะ มาดูต้นนี้ค่ะ
หมอน
ค่ะ หมอนทองค่ะ มี มีต้นเดียวอยู่สามต้นค่ะแถวนี้เวลาน้ำฝนตกน้ำมาก็จะท่วมค่ะ
โอ้โห
ท่วมถึงกิ่งนี้เลยนะคะเนี่ย
แต่ว่ามันไม่ขัง
ไม่ขังค่ะ ประมาณสองชั่วโมงเขาก็แห้ง
แห้ง
สองชั่วโมงหรือว่าสี่ชั่วโมงไม่เกินนี่เขาก็แห้ง
โอ้โหดูใบดูใบเขา
ค่ะ
พอเขาลุงยาวนี่มีคราบนี่พ่นยาแล้วใช่ไหม
ค่ะพ่นยาสะสมอาหาร
สะสะสะสมอาหารทางใบ
ค่ะ
แล้วก็พอแสงแดดออกมาก็ พอดีเลย
ค่ะ
สังเคราะห์อาหาร โอ้โหต้นนี้ก็ไม่เบานะสามปีเศษสามปีห้าเดือนใช่ไหม
สี่เดือนห้าเดือนนี่ค่ะห้าเดือนยังไม่เต็มดีเท่าไหร่
เออประมาณนี้
วันที่ วันที่ยี่สิบเก้าค่ะ ปลูกวัน
นี่จะทดลองเอาดอกดูใช่ไหม
ค่ะทดลองเอาดอกดู มีต้นนี้อะค่ะ
โอ้เดี๋ยวคอยดูนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูว่า
จะลองดูค่ะว่ามันจะได้ไหม
เอาต้นนี้นะครับผมจำไว้เลยต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยติดก็ป่าไผ่เนี่ยนะครับต้นเนี้ยเจ้าของเขาจะทำดอก ดูว่าสามปีเศษๆนะครับสามปีสี่เดือนหรือห้าเดือนเนี่ย ดูที่ว่าจะได้ผลไหม นะครับเทียบกับที่ว่าที่ผมเคยไปถ่ายคลิปที่บ้านรักไทยอ่ะเขาบอกสามปีหรือบ้านแยงนะครับบ้านเกษตรสุขเขาบอกว่าสามปีติดลูกบางคนเขาไม่เชื่อว่าเอาต้นใหญ่ต้นโตมาปลูกหรือเปล่า อันนี้ตอนมาปลูกต้นเล็ก
ก็
กี่ร้อย
ประมาณ ประมาณแปดสิบเซนเก้าสิบเซนประมาณนี้นะคะ
อ๋อประมาณเออประมาณนี้เออก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันอยู่ที่อากาศดีดินดีความใจใส่ของเจ้าของดี
ค่ะ
เนี่ยผลออกมาโอ้โหถ้าผมถอยห่างออกมาผมยังไม่เห็นยอดเลยนะครับ อ๋อตอนนี้เห็นยอดแล้วก็กลับประมาณโอ้โหหกเมตรเจ็ดเมตรนั่นแหละ หมอนทองที่รุ่นเล็กๆมีใช่ไหม
มีค่ะจะอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูนิดนึง ครับ ส่วนธนพรก็ไม่มีเพียงทุเรียนหมอนทองเอ้ยทุเรียนมูซานคิงเท่านั้นนะครับเจ้าของเขาก็ยังเอา หมอนทองมาปลูกที่มองเห็นอยู่ในภาพนะครับมันมีทุกอย่างเลยมี โอ้ผลไม้ อะโวคาโด
อันนี้โกโก้ค่ะ
โกโก้ เงาะ สารพัด
โกโก้ นี่ค่ะได้ปีกว่าปีเศษๆค่ะ
แล้วตอนซื้อมาซื้อมาต้นเท่าไหร่ครับเนี่ย
ซื้อมาต้นละแปดสิบค่ะ
ถ้าเทียบกับนิ้วก็สองนิ้ว ตอนซื้อมากิ่ง คงจะประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
เอ๊ะมันเป็นที่ดินไหม
ต้นเล็ก เป็นที่ดินค่ะ
มันทำไมงามจัง ที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ราบเรียบ
ที่ราบเรียบค่ะ แต่เราเอาดินมาถม เอาดินข้างนอกมาถมค่ะ
อืมทำทำเป็นยกโคก
ทำเป็นยกโคก
แต่ดินพื้นเก่าก็ยังมีอยู่
ค่ะ มีอยู่ แต่ว่าดินพื้นเก่านี่รู้สึกว่าจะดีกว่าที่เราเอามาใส่อีกค่ะ
ดีกว่า แล้วก็ช่วงน้ำน้ำหลากนี่ก็คือมันจะพัดเอาปุ๋ย
ค่ะ มาท่วมหมดเลยแถวนี้ก็ท่วมโคนต้นหมดค่ะในแถวเนี้ย
มา มาท่วม ถ้าในอนาคตถ้ามันเกิดแต่ยังว่ามันไม่มันไม่ขัง
มันไม่ขังนานค่ะแป๊บเดียว
เออมันผ่านช่างมันงั้นนะ
ค่ะ น้ำแป๊บเดียวมันก็ไป
ถามความรู้สึกอะเนาะพอ ตั้งแต่เริ่มปลูกช่วงนั้นลังเลใจไหม ว่าเราเดินทางถูกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ลังเลค่ะ เพราะว่าตั้งใจเลยแล้ว ตั้งใจแล้วก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ยังไงก็ต้องผ่านใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ คือเราตั้งใจไว้เต็มที่แล้ว
อันนี้ผมถามถามเผื่อคนที่คิดอยากจะทำสวนทุเรียนนะครับ แล้วมีบางช่วงไหมที่ทำแล้วเกิดมันท้อแท้มีบ้างไหม
ไม่มีค่ะ ไม่มีขอให้มีทุนค่ะ
โอ้แสดง
มีทุนไม่มีท้อแท้ค่ะ
อ๋อ
<chuckles>
ผมถามงี้อ่า การที่จะทำสวนทุเรียนนี่ปัจจัยมันมีอยู่กี่อย่าง
น้ำค่ะ อันดับแรกเลย
อ่าน้ำหนึ่งสอง
สอง ก็คือใส่ปุ๋ยพ่นยาบ่อยมากค่ะ ถ้าไม่ใส่ไม่พ่นเพลี้ยจะลงค่ะ เพลี้ยจักจั่นค่ะ
คือไฮไลท์ก็คือว่าหนึ่งใจต้องรัก
ใช่ค่ะ
สองต้องมีทุน
ค่ะ
เพราะว่าทุกอย่างมันใช้เงินทั้งนั้นเลยระบบน้ำนี่
ใช่ค่ะ
เยอะมาก
วาง วางไว้เลยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย ทั้งหมดนี้ ห้า ไร่ค่ะ
ห้าไร่มีผลไม้ทุกอย่างเลยรวมแล้วประมาณกี่ต้น
ทุกอย่างรวมเลย เลย
ประมาณประมาณ
เอาประมาณ สามถึงสี่ร้อย ต้นมั้งค่ะ
อ่าแต่นี้
ประมาณนี้ค่ะ
มันจะวกเข้ามาตรงคำถามที่ว่า ลงทุนระบบน้ำเนี่ยเยอะไหมเป็นตัวเลขจำได้ไหม
จำได้ค่ะ
ประมาณ
สองแสน กว่าบาทค่ะ
อ่าท่านผู้ชมฟังนะไม่ผิดนะสองแสนนะครับที่ห้าไร่
ค่ะ
ห้าไร่แล้วก็ต้นไม้ผลไม้นี่สี่ร้อยกว่าต้น
ค่ะ
ใช้งบประมาณในการทำระบบน้ำ
ประมาณ สองแสน ค่ะระบบน้ำด้วย
สองแสน
แล้วก็ต้นไม้ด้วยค่ะ รวมค่ะ
รวมกันสองแสน
รวรวมทั้งปรับพื้นที่
คือสรุปแล้วที่ตรงนี้ดีมากนะครับเป็นที่ดินจริงๆอ่ะ แล้วก็บวกกับการเอาใจใส่ของเจ้าของด้วย
ค่ะ
อันนี้หมอนทองกี่กี่เดือนกี่ปี
ก็ประมาณปี เจ็ด เดือน หรืออะไรประมาณนี้อะค่ะ
คืออยากจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าโคนต้นลำต้นเขานั้นมันมันโตมากๆสมบูรณ์ต้นนี้สมบูรณ์มาก แต่ยังไม่ได้รับการแต่งกิ่งใช่ไหมหรือเริ่มแต่งแต่งแล้ว
ยังค่ะเลิกแต่งไปมั่งแล้วนิดหน่อยค่ะ แต่ยังไม่เอาออกมากเท่าไร เพราะว่ามันช่วงหน้าหนาวพอดี
อยากจะให้พูดเป็นกำลังใจกับคนที่ ริเริ่มที่อยากจะทำสวนบ้าง
ค่ะ ปัจจัยสำคัญเลยคือเราฆ่าหญ้าในสวนนะคะ คืออย่าให้มาใกล้ค่ะ อันนี้เห็นว่าเขาโตแล้วก็เลยเอามาใกล้นิดหนึ่ง ตอนเล็ก ๆ อะค่ะ ตอนเราดูแลครั้งแรกเลยอะ อย่าให้มาใกล้ค่ะ บริเวณโคนต้นนี้ให้ห่างไว้ค่ะ ไม่งั้นตามแก้ปัญหาเยอะมากค่ะ ปัญหาคือว่าเขาจะเป็นโรคโคนเน่าค่ะ น มาจากไอ้ยาฆ่าหญ้าเรานี่แหละค่ะ
แล้วการให้ปุ๋ยนี่กี่วันครั้งครับ
สิบห้า วันครั้งค่ะ
ส่วนใหญ่จะใช้อะไรเอ่ย
ส่วนมากเลย เลยก็มีปุ๋ยรากระเบิด แล้วก็ปุ๋ย ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดค่ะผสมกัน
โอ้ โอ้สิบห้าจุดเจ็ด
ค่ะ
อ่าโอเค
ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดค่ะ
บางคนอาจจะท้อหรือทิ้งไปเลยเนี่ย ยังไง
<chuckles> คือคนเขา คือเขาท้อนี่คือ คือเขาบอกไม่ถูกค่ะ ขึ้นอยู่กับคนที่ตั้งใจทำจริงๆนี่ต้องทำให้ได้ค่ะ
มันอยู่ที่ใจว่าไม่ไม่ใช่ว่าเขาทำได้ก็ก็ก็ทำแต่สรุปออกมาแล้วก็คือมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดก็เลยท้อ
อยู่ที่ใจค่ะต้อง ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะประมาณนั้น
แล้วก็ทิ้ง
ประมาณนั้นนะคะ
ไม่น้อยนะในเขตอำเภอวังโป่งเราที่ทำแล้วไม่ประสบ
ทิ้งใช่ไหม
อาทิ้ง
ค่ะ
อ่ายกตัวอย่างส่วนนี้ก็เท่าที่เริ่มต้นถ่ายคลิปมานะครับ วันนี้ก็คงจะได้ข้อคิดบ้างในการทำสวนทุเรียน
คือความตั้งใจค่ะ
ด้วยความตั้งใจนะครับและ
ค่ะ
อย่างอย่างที่สำคัญที่สุดคือต้องมีทุน
ค่ะ ต้องมีทุน
เพราะว่าทำระบบน้ำนี่โอ้โหกี่แสนเข้าไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ต้นนี้ขาดน้ำแล้วก็ที่ตรงที่ปลูกนี่เป็นดินทราย
ค่ะ เป็นดินทรายล้วนๆเลยเนี่ย เขาก็เลยไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่
แต่ก็คงคงรอดเนาะ
ก็คงรอดอยู่ค่ะ ใส่น้ำต้องให้ทุกวันค่ะต้นนี้
อืม
เช้ามา ไม่ไม่เช้าก็เย็น ทุกวันต้นนี้อ่ะ
ที่นี่จะเป็นสองขยักนะครับนะพอถัดจากตรงนี้ไปก็จะเป็นพื้นดินปกติเดิมๆก็วิวสวยนะครับเราสามารถที่จะมองเห็น
ภูเขา
ภูเขา นกนางแอ่นทางนู้นโอ้สวยมาก สะเปิบเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นแหล่งผลไม้แล้วก็เป็นแหล่ง ที่มี วิวที่สวยนะครับสวยมากๆสะเปิบและอีกหน่อยพอเขาสร้างทางจากสะเปิบไปโผล่ที่ บ้านวังทอง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับเพียงไม่กี่โล ช่วงนั้นแหละโอ้โหบอกว่าสะเปิบไม่เป็นเพชรเม็ด งามของอำเภอวังโป่งกันเลยทีเดียวนะครับ
นี่ติดลูกแล้วค่ะ
โอ้
นี่ค่ะ
สามปีเหรอ
จะอันนี้สามปีค่ะ ลูกเขาจะเล็ก
ในความรู้สึกว่าทำเงาะเนี่ยง่ายไหม
ก็ ถ้าไม่โดน ไม่โดน อ่า พายุเข้ามานี่ก็คิดว่าดีอยู่ค่ะ
ดีอยู่
ค่ะ
แล้ว
เวลามันออกดอก เวลาพายุมานี่ คือเขาจะร่วงหมดเลย
การบำรุงรักษาเป็นไงยาก
ลมตีลงเลย ก็ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากเหรอ
ไม่ยากเลยค่ะ
จะง่ายกว่าทุเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะ ง่ายกว่าค่ะ ง่ายกว่าทุเรียนเยอะ เดี๋ยวเก็บหน่อยนะคะ <chuckles> พวงนี้คิดว่าเก็บได้แล้ว
ยังไม่แดงเลย
ยังไม่แดงดีเท่าไหร่ ค่ะ
สรุปแล้วสวนนี้โหหลากหลายจริงนะครับ พืชผักสวนครัว
มีเงาะหน่อย
ผลผลผลไม้ผลผลิตอะไรยังไม่ออกเต็มที่เขาก็จะเก็บ มะเขือมะแว้ง บวบอะไรต่างๆฟักทองนะครับไปขาย คลิปนี้ก็คงจะพักไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาไปชม หลายๆสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนทองมูซานคิงอะไรต่างๆตอนนี้ต้องอัปเดตกันละเพราะว่าเริ่มที่จะเป็นฤดูกาลออกดอกของต้นทุเรียนแล้วนะครับคลิปนี้จบแล้วนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ